สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมมา นี่ครับมาทำหมูครับ มาทำหมูให้เขาครับ มาทำหมูให้พี่เขา นี่ เออก็ มาทำกินกันนะครับ ไม่อะไรมาก นี่ เป็นพ่อครัวครับวันนี้ มีด มีดนะครับมีด
อุ้ยมีดเหรอ ไม่เข้ากับหมูเลยมีดเลย
ฮะ
เอาดีๆใหญ่ๆไหม
มันไม่มี
โอ้
มีแค่นี้แหละนี่
ว่ามีแต่เพชรเลยนะ
มีดผมนี่
เนี่ย
มีดตาเพชรเล็กกว่านี้อีก นี่เป็นคน
เยียนะเยียนะประเดี๋ยว
เดี๋ยวเจียกันเยอะ นี่อย่างวะ
อ๋อคอหมูอยู่นี่
เออเอารถมาเอารถมา
จะเอาแต่คอหมูนะมา โอ้ยมัน โอ้ยอ๋อซอส โอ้ไม่พอนะ <laughs> เออซอสหอยนี่ อ๋อมัน ดูดิ <laughs> อยู่ไหน
ก็ตรงไหน
อันนี้เหรอ อันนี้อยู่ในถุงเหรอเมื่อกี้
พออยู่แล้วนะ อยู่ในนี้เนาะอยู่ในตรงนี้
อ๋อ
รายการน้องไม่มี
ม้ามเหรอดิ เขาเรียกน้ำม้ามเหรอ ต้องดู
ถ้าเกิดเราไม่ได้เดี๋ยวเราไม่โมนะ
อ๋อม้าม
จะว่าแขน
เพิ่งเคยเห็นนะม้ามหมูอะ
ไหนแม่ซื้อแขนติดแขนติด โอ้ ถ้าเราต้องใส่เรา
นี่ครับสูตร สูตรเด็ดครับ <laughs>
ไม่ออก
สูตรนี้กิน มาเป็นสิบปีแล้วครับนี่
ที่ทำไปเลย
ไปแอบดูสูตรเขามา
ก็แก่
มันอร่อย ลูก เอาไฟไหม
เออไฟก่อที่หลัง หมูหมักให้มันได้ ครึ่งชั่วโมงก่อน
ต้องมีสูตรเนาะ
ฮะ
มันต้องมีสูตรหมักกันเนาะ
เป็นรีบไปไหน <laughs> ให้หมูมันหมักได้ครบ ก่อไฟบ่ยากหรอก บึ้มเดียวกันนั่นแหละ
บึ้มเดียวเอง
หมักให้มันได้ จะให้ดีก็ผ่านไปสัก ครึ่งชั่วโมง
นี่เอามาเพื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วนี่
อ๋อ
ของย่าง
ก็เอามา ไม่ใส่ก็วางไว้
นะ เออ มันอยู่ที่น้ำจิ้มอะ
หมักด้วยอยู่ที่หมูด้วยน้ำจิ้มด้วยโอ้
อยู่ที่หมักด้วยนั่นแหละแต่ว่าอยู่ที่น้ำจิ้มแล้วก็อยู่ที่หมูด้วย
มะนาวเสียมีอยู่มั้ง
แต่ก็ทำฝันอยู่
มาแค่ซอสหอยกับตัวดีพอบ่
แค่นี้พอ
อร่อยแล้ว
เห็นสูตรมา นี่แหละ ไม่มีอะไรมากหรอก
ไม่เดี๋ยวไปอยากไป
สูตรคอหมูย่าง
อยากไป
ซอสก็มีนะซอสฝาเขียวซีอิ๊วก็มี
ว่ายน้ำด้วย
ก็เห็นเขาหมักไว้แล้วเขาก็เอาขึ้นมาย่าง
ไม่ได้
แค่นั้นก็อร่อยนะ
เออ ไม่ใช่ อะไรมีอะไรมาก นี่แหละ จำสูตรไว้ <laughs> จำง่าย
ง่ายเลย
เออ
รสดีซอสหอย
เออ
เร็วๆเดี๋ยวปะ
ที่อะไรเราเนี่ย
ฮะเอาน้ำไหม
ถ้าอยากได้หอมหน่อยหอมหอมหน่อยก็กระเทียมใส่
ฮะ เอาน้ำอะไรล่ะ
พริกไทยใส่ เห็นเอาขึ้นมาย่างก็เห็นมีแต่น้ำซอสหอยนี่ มันทำ มันไม่มีสูตร พวกเนี้ยไอ้พวกหมักพวกอะไรเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ที่สูตรที่ว่าเราหมักยังไงมันจะให้มันเนื้อมันนุ่มแค่นั้นแหละ
หมักทิ้งไว้สักสองชั่วโมง
ใส่มะนาวลงไปด้วย อ้าวมะนาวทำให้เนื้อนุ่มนะ เอ้าอันนี้ผมมาใส่ตอนไหน ผมว่าแล้วเนื้อมันหายไปไหนวะ
เนี่ยไม่ได้เละเลยเนาะ
เล่ยังไม่หมด
โอ้
ผมผมก็หาอยู่เฮ้ยเนื้อมัน
อันนี้มันหนา
มันเป็นไหนวะ
ปาดออกครึ่ง เลือกบ่เป็นเมื่อกี้ให้คนขายยิบให้อย่างละโล ครับไอ้นั่น สองอย่างแค่นั้นนะ
ไอ้น้ำบังเอา บังเอา
จะแจกจะเที่ยงเลย โมเมียน้ำส้มเปล่า ฮะ
เอาน้ำส้ม
นี่ไงขนม ไปหยิบไปเดี๋ยวลืม เดี๋ยวโยนเข้าป่า
เนี่ยดมแต่
อืม
มือนี่ก็รู้แล้วอร่อยไม่อร่อย
กินอันนี้แล้ว
บางคนเขาก็ใส่น้ำตาลนะ
น้องอย่าอย่าอย่าเพิ่งใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม
บางที่ บางที่ก็ บางที่เขาก็ใส่น้ำตาล
ใส่มันแล้วแต่สูตรดู
หวานหน่อยๆมันแล้วแต่สูตรของเขา
แต่ละคนมัน
แต่ผมแค่นี้พอ
คือส่วนมากเขาไม่ทำให้หวานเขาไม่เขาไม่ทำให้หวานเขาจะให้มันเค็มนิดๆ
สูตรวงเล่า เออ
ถ้าได้ข้าวเหนียวมาจิ้มก็
มันมันส่วนมากมันจะออกเค็ม
ผ่านเลย
เค็มหน่อยๆพวกเนี้ย พวกเนื้อย่างอะไรเนี่ย ถ้าออกหวานนะ คนไทยกิน คนไทยชอบหวาน
คนกรุงเทพไหม
เออ
อ่ะ
คนกรุงเทพอ่ะ
ตัวเล็ก
ชอบกิน
ไม่มีแก้ว ห้องมีแก้วไหม
อยาก จะตำกระเทียมใส่ไหมไม่ตำใส่แหละเพราะว่ามัน เวลาย่างมันจะ ไหม้ ได้กลิ่นไหม้เอาแบบนี้
ใส่แล้วก็นี่ เวลาย่าง
อืมก็เอา
ผงเนี่ยตัด
ไทยโรยเอาได้ ต้องโรยเลย
เดี๋ยว ไปข้าวก่อน
เอากะไว้สักชั่วโมงหนึ่ง
ถึง โมงนึงเบียร์หมดก่อน
<laughs> เอาต่อเบียร์อีกแล้วนะ เอา เอาครกเอาสากมาทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ทำน้ำจิ้มแจ่วเหรอ
ไม่รู้แล้วแต่จะทำ
ก็พริกแห้งไง
นี่ซื้อมาเฉยว่าทำไม่ทำไม่รู้แต่ซื้อมาเฉย
พริกสดอ่ะมันจะซีฟู้ด
สดก็
น้ำตาล
มาถาม
น้ำตาลด้วย
นี่กันยังไงในนั้นไง
ไหน
คือน้ำตาลผงชูรสไง มัดมานั่นน่ะเออ
อ๋อด้วยเกลือเกลือนี่
มันมีน้ำตาลผงชูรส
มีแต่เกลือกับผงชูรสนี่
น้ำตาลมีไหม
ไม่มี
เออเดี๋ยวมาให้
แล้วพอดีไปซักผ้าลงมา
ว่าอะไรค่อยซัก ซักวันไหนก็ได้เราไม่ว่าง
โอ้ย
นี่ตากหมดแล้ว
ไม่ว่างไงเราส่วนตัว ได้นี่แหละจบ ใส่มะนาวไหม ให้มันนุ่ม เนื้อมันนุ่มขึ้น
โคก
มะนาวก็
นี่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 ใส่มันยังปิดเนี่ยฝา
เอาปิดปิดปิด
ฝามาดิ คิดว่าทำไมซื้อมาไม่พอ
พูดเล่นเลย มันมันเป็นเอเนี่ย อันนี้มันเป็นทรงนี้ทรงนี้เฉยๆแหละมันถึงได้
เตาของแกมี พริกสด
มันถึงนั่น
จะทำพริกสดหรือทำพริกแห้ง
พริกสดมีป่ะล่ะ ทำซีฟู้ดมะนาวด้วย
สดยกพกสากมาพอแล้ว
ทำแจ่วทำอะไรด้วย
สามี
ทำสองน้ำจิ้ม
ใส่สองก็ได้แล้วแต่
ใช้ได้ปะ
พริกสดมาพกสาก
อ๋อ ลาซาด้า
เดี๋ยวยกเตา
นะครับ สูตรง่ายๆ ไม่ต้อง อะไรมาก อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่น้ำจิ้มละตอนนี้
เดี๋ยวทำน้ำจิ้มเลยดีกว่า
โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ